คุณเคยนั้ซ่อนเงินเมียถูกต้องไม่เคยโดนจับได้พูดนี้ก็ถูกอีกผมกําลังหาซ่อนอยู่เคยโดนจับได้บ้างไหมถึงตอนนี้ก็ยังถึงตอนนี้ก็ยังอะอสองเดือนละผมเก็บไว้ในรถอ,อผมบอกคุณได้ใช่ไหมตามสบายแล้วคุณจะบอกของคุณมะโทษทีไอ้น้องมีแค่สองคนในโลกที่ฉันเชื่อใจคนแรกคือตัวฉันเองส่วนอีกคนไม่ใช่นาอยสักวันเมียก็ต้องหาเจอจนได้ใช่ไหม ใช่เราจึงควรบอกเมียก่อนที่เมียจะจับได้เองใช่ไหม <c oughs> แค่มุกบาทสองบาทไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมผมจะกลับไปหาที่ซ่อนเงินเพิ่มคุณจะซ่อนไปให้ลำบากทําไมยังไงวันนึงเมียก็หาเจออยู่ดีการซ่อนเงินเมียเป็นศิลปะและความภาคภูมิใจผมรู้จักทฤษฎีคุณซ่อนไม้ต้องซ่อนในปา่าฉันใดซ่อนเงินก็ต้องซ่อนไว้กับเงินฉันนั้นฝึกให้คล่องลาก่อน เมียคุณจับได้แล้วทั้งหมดเลยเหรอทั้งหมดเลยไม่ว่าจะซอกเตียงหลังตู้ในเคสมือถือในหนังสือธรรมะในหนังสือธรรมะด้วยเหรออาฮะก่อนหน้านี้ผมเคยซ่อนเงินเอาไว้ในกระเป๋าตังของเธอคุณเข้าใจใช่ไหม แต่ผมมีลางสังหณรว่าแผนซ่อนเงินไว้กับเงินของผมกำลังจะพังผมเลยหาที่ซ่อนใหม่แต่ก็ไม่คิดว่าแม้แต่ในหนังสือธรรมะเธอยังหาเจอคุณคิดว่าผมควรจะทำยังไงดีคุณไปตำนานนะกลับไปกำราบเมียซะคุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง ผมจะกลับไปกราบเมีย